แอปเปิลนะคะ แอปเปิลแคระสวยงามมากเลยนะคะ แอปเปิลแคระค่ะ สวัสดีค่ะ สุคนค่ะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งแอปเปิลแคระ แอปเปิลแคระเด้อค่ะ แอปเปิลลูกน้อยๆ น่ามักน่ากินเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ต้นมันก็จะประมาณนี้นะคะ เบิ่งเด้อ นี่ค่ะ ลูกน้อยๆ หนึ่งดอกจ้ะพี่น้องค่ะ ก็ต้นก็เล็กๆ เบิ่งเด้อค่ะ ก็ต้นก็น้อยๆ เด้อ นี่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ต้นมันเล็กนิดเดียวนะคะ ลูกก็เล็กนิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆ เป็นพวงนะคะ เป็นช่อเป็นพวง น่ารักน่ารัก นี่นะคะ เป็นช่อเป็นพวง นี่ค่ะ ต้นก็ไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ ลูกก็ใสเป๊กเลยนะคะ ลูกก็ใสมาก ต้นเล็กๆ นะคะ ก็เหมือนกับแอปเปิลเรานะคะ นี่นะคะ ก็ดก ดกโพดโพนะคะ โห ดกสวยเชียว ดูนะคะ สวยมากเลยนะคะ งามงามเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็นี่ค่ะ ต้นก็ไม่ถึง 2 เมตร 2 เมตรกว่าๆ นะคะ ต้น 2 เมตรกว่าๆ ลมก็แรงนะคะ วันนี้ เบิ่งเด้อจ้ะ นี่นะคะ ก็จะให้ดูหลายๆ มุมนะคะ แอปเปิลลูกเล็กนะคะ ก็จะเปรี้ยวๆ มันก็จะเปรี้ยวๆ จักหน่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวจะกินให้เบิ่ง นี่นะคะ เดี๋ยวเด็ดก่อน มันสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ลูกเล็กเท่านี้แหละค่ะ ลูกเล็กๆ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ ลูกนิดเดียวนะคะ พี่น้องค่ะ ลูกนิดเดียวมันเปรี้ยวไหม ดูสิ เปรี้ยว ถ้าใส่เกลือนะก็คงจะแซ่บเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ก็ให้ดูนะคะ ต้นก็อยู่ข้างหลัง ต้นก็อยู่ข้างหลังนี่ค่ะ สวยๆ น้ำ เปรี้ยว แต่อร่อย ก็ให้ดูนะคะ เบิ่งแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อใสต้องมาลองต้องเลยเด้อจ้ะ กินกับพริกเกลือคือจิแซ่บเนาะ กำลังเปรี้ยว เบิ่ง เลิศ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  เบิ่งดูนะคะ แดงเต็มต้นเลยค่ะ นี่นะคะ แดงเต็มต้นเลยพี่น้องจ๋า กำลังสุก กำลังงอม กำลังเต่งตึง นี่ค่ะ ก็บ่ได้เอาถุงมาเนาะค่ะ ก็มาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเห็นมาพ้อเบิ่งเด้อ ลูกก็บ่ใหญ่ ถ้าบ้านเฮาก็คือจิแซ่บจินัว อู้ยเลย นี่ค่ะ บ่แม่นองุ่นนะคะ แอปเปิลน้อยจ้ะ แอปเปิลน้อย นี่เด้อจ้ะ แอปเปิลน้อยนะคะ นี่ค่ะ แอปเปิลน้อยรอรัก โอ้ สวยงาม แซ่บเวอร์เจอ เปรี้ยว เปรี้ยวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับต้นแอปเปิลน้อยๆ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินมากแล้วก็สวย ให้เบิ่งเป็นหลักฐานนะจ๊ะ มีอีกต้นหนึ่งพุ่นนะ งามๆ ดูต้นนี้นะคะ ดูต้นนี้ เห็นไหมคะ มันอยู่ข้างตึกนะคะ อยู่ข้างตึกไอ้ของไอ้หมู่แซมค่ะ ของไอ้พิพิธภัณฑ์ โอ้ เบิ่งพี่น้องป้องปายจ้า โอ้โห อลังการนะคะ ทำไมมันสวยขนาดนี้ดูนะคะ แอปเปิลน้อยดกมาก ดก เบิ่งเด้อจ้ะ โอ้โห ดกจริงๆ นะคะ เบิ่ง แดงไปหมดเลยค่ะ เป็นไม้ประดับไปอีกอย่างหนึ่งเลยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ เป็นพวง เป็นใสแนวเลยนะคะ นี่แอปเปิลเล็กนะคะ แอปเปิลเล็กๆ นะคะ เบิ่งเด้อจ้ะ แอปเปิลเล็ก สวยงามมากเลย นี่นะคะ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ อยู่เมืองนอกก็ประมาณนี้แหละค่ะ ของกินมากมายนะจ๊ะ เด็ดไปกินเพิ่นก็บ่ว่าดอกเด้อจ้ะ แต่ว่าสาวพิจิตรก็บ่ได้เอาถุงมาเนาะ ก็เลยบ่ได้เอา นี่เด้อจ้ะ ค่ะพี่น้องคะ เฮาก็มายืนอยู่กับต้นแอปเปิลนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ต้นแอปเปิลสวยๆ ก็ต้องบอกว่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวพิจิตรคนงามแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายเด้อค่ะ กับแอปเปิลสวยๆ ค่ะ แอปเปิลสวยๆ นะคะ เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ค่ะ บ๊ายบาย